กายค่ะ ราชการทำสถานที่ไว้ให้เราด้วย อันนี้จะเป็นถนนสุขุมวิทสายเก่านะคะ รถวิ่งกันไปวิ่งกันมานะคะ อันนั้นเป็นไปรษณีย์บางปู ตึกนี้จะเป็นเทศบาลตำบลบางปูนะคะ อย่างทันสมัยเลยค่ะ รถเราวิ่งขวักไขว่เลยนะคะ เช้าได้ออกมาทำงานเย็นได้กลับบ้านกันนะคะ ดีใจด้วยนะคะกับคนที่ยังมีงานทำเช้าได้ออกเย็นได้กลับนะคะ เรามาเดินออกกำลังกายกันค่ะ นะคะ นี่นะคะ มีจักรยาน มีคนเดิน อันนี้ให้พักสายตานะคะ เป็นคลองข้างๆถนนนะคะ ช่วงน้ำท่วมก็ช่วยระบายน้ำได้ดีทีเดียว เอาไปลงอ่าวไทยนะคะ ออกกำลังกายกันวันละนิดนะคะ จิตแจ่มใสค่ะ เดินไปด้วยวิ่งไปบ้าง นะคะ เก็บภาพมาฝากค่ะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ มากบ้างน้อยบ้าง โดยเฉพาะคนที่ยังมีงานทำนะคะ มีความสุขกับการทำงานนะคะ มีงานมีเงินค่ะ บ๊ายบาย